ชาวเน็ตแจ้งไทม์ไลน์ว่านธนกฤตไลฟ์สดกับวงซีลก่อนจะเกิดเหตุวูบขับรถชนรถขยะค่ะ
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ที่มีข่าวรายงานว่านักร้องชื่อดังว่านธนกฤตประสบอุบัติเหตุขับรถเก๋งชนท้ายรถขยะของเทศบาลนนทบุรีทำให้มีพนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บ 2 รายค่ะ เมื่อช่วงเวลาตี 4ที่ผ่านมา โดยผู้ได้รับบาดเจ็บได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้ว และล่าสุดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา 17 นาฬิกาหนุ่มว่านธนกฤตค่ะ ได้มีการเดินทางไปยังสภ.เมืองนนทบุรี ได้เข้าพบสารวัตรเจ้าของคดีโดยยืนยันว่าพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยหนุ่มว่านค่ะได้บอกว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ เนื่องจากตนเนี่ยทำงานยาวๆทั้งวัน และเสร็จค่อนข้างดึกทำให้วูบไปชั่วขณะหนึ่งค่ะ และตนเพิ่งจะไม่มีคนขับรถในเดือนนี้จึงต้องขับรถเอง และเดือนนี้เป็นเดือนที่ทำงานหนักมากๆทำให้พักผ่อนน้อย ส่วนตัวไม่ได้รับบาดเจ็บเยอะไปตรวจร่างกายแล้ว คุณหมอได้ออกใบรับรองแพทย์ว่า ตนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรทำงานได้ตามปกติค่ะ และหนุ่มว่านก็ยังบอกอีกค่ะว่าส่วนตัวไม่ได้ห่วงตัวเองเลย แต่ห่วงผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า ตนก็จะดูแลตรงนี้เองได้คุยกับผู้บาดเจ็บตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว วันนี้ก็โทรศัพท์คุยกันเรียบร้อยแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ารักษาพยาบาล การสูญเสียโอกาสในการทำงานในช่วงที่ต้องหยุดรักษาตัวตนจะดูแลตรงนี้จัดการทั้งหมดอย่างเต็มที่ค่ะ และล่าสุดค่ะ เมื่อหลายคนเข้าไปเช็คตารางงานของหนุ่มว่านค่ะ ก็พบว่าเมื่อคืนนี้หนุ่มว่านได้มีการไลฟ์กับวงซีลค่ะ โดยใช้ชื่อคลิปว่ามีเพื่อนเมื่อพร้อม Live X Seal โดยในคลิปค่ะมีการพูดคุยและดนตรีดื่มเครื่องดื่มและร้องเพลงกันไปอย่างสนุกสนาน และในช่วงหนึ่งค่ะได้มีการแซวกันถึงเพลง Legend สู้ซึ่งทางหนุ่มเคนวงซีลค่ะ ก็ได้มีการพูดว่าเพราะไลน์นี้เราลบทิ้งแน่นอน อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อไปดูไทม์ไลน์ก็จะพบว่าหนุ่มว่านนั้นไลฟ์สดกับวงซีลตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาไลฟ์จบตอนประมาณ 21 ถึง 22 นาฬิกาค่ะ และแยกย้ายกันไป แต่ว่านขับรถประสบอุบัติเหตุตอนตี 4โดยยังใส่เสื้อตัวเดิมกับตอนที่ไลฟ์สดอยู่นั่นเองค่ะ จึงมีคนคาดการณ์ว่าหนุ่มว่านอาจจะพักผ่อนน้อยจากที่ทำงานหนักๆแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองค่ะ ซึ่งจากข้อมูลที่อัปเดตมาค่ะ พนักงานสอบสวนได้ทำหนังสือส่งตัวหนุ่มว่านธนกฤตไปตรวจแอลกอฮอล์และสารเสพติดที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจากนั้นจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาภายหลังค่ะ
ยังไงคงต้องรอติดตามมาต่อไปค่ะสำหรับกรณีการเกิดอุบัติเหตุของหนุ่มว่านธนกฤตนั่นเองค่ะ และถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ